ปราง กัญญ์ณรัณพูดแล้วครั้งแรกหลังโต้งคบพลอย ปรางพูดแล้วครั้งแรกหลังจากที่เลิกกับคนรักเก่าอย่างโต้งทูพีเปิดตัวคบนางเอกตัวแม่ตัวมัมพลอยเฌอมาลย์ก่อนเจ้าตัวจะหลุดปากพูดเรื่องหนุ่มใหม่ชวนออกเดทพร้อมตอบประเด็นแชร์เพลงเศร้าปราง กัญญ์ณรัณเปิดใจครั้งแรกหลังอดีตคนรักโต้งทูพีเปิดตัวคบพลอยเฌอมาลย์ปรางบอกว่ายินดีรักใหม่กับโต้งพลอยและยืนยันว่าตนเองมูฟออนแล้ว 100% โดยปรางยังบอกด้วยว่าประเด็นที่ตัวเองแชร์เพลงเศร้าหรือร้องเพลงเศร้าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับอดีตคนรักตนเองไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วเรื่องราวผ่านมาเกือบ1 ปีเองก็ได้เริ่ม chapter ใหม่แล้วซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีและมีโอกาสได้แสดงความยินดีกับโต้งแล้วเพราะถือว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งใช้ชีวิตร่วมกันมาเป็น10 ปีการที่ได้เห็นเขาเริ่มต้นใหม่เราไม่ได้เศร้าอย่างที่ทุกคนคิดยืนยันมูฟออนได้แล้วและยังคงเป็นห่วงเป็นใยกันส่วนถามว่ามีหนุ่มคนใหม่มาจีบหรือยังเจ้าตัวก็ออกอาการเขินหนักก่อนจะหลุดพูดมีหนุ่มชวนออกเดทแต่ได้ปฏิเสธไปเพราะไม่พร้อมและต้องการโฟกัสงานก่อน